ตอนนี้เราเอ่อมาทำการดูนะครับว่าจากที่เราทิ้งไปเมื่อกี้เริ่มวิทย์ไปนะครับ ตอนนี้วิทย์นะครับเอ่อเครื่องไประยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ อันนี้เรามาชมกันแล้วครับว่า น้ำที่เราวิทย์ไปเมื่อกี้เนี้ยเหลือเยอะประมาณไหนครับครับ อันนี้มาดูนะครับว่าน้ำที่เราวิทย์ไปเมื่อ เมื่อสักพักนะครับ เป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้มีเด็กมารอแล้วครับ ดูครับ ตอนนี้มีคนมาซุ่มแล้วเตรียมเตรียมซุ่มอุปกรณ์มาเรียบร้อยนะครับ มันมาซุ่มแล้วมันมารอจับปลาของผมแล้วครับ เด็กน้อยครับมาแล้ว ก็น้ำมันยุบไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็พาไปชมแล้วว่าจะมีปลาหรือเปล่า เฮ้ยมาทำอะไรกันเนี่ย
ปลา
ฮะ
ปลา
มาจับปลา มาจับปลาได้ไง เคยดูคลิปป่ะที่โดนทีบรถน้ำอ่ะดูป่ะ เคยดูป่ะ
เคย
เคยเออต้องเอาป่ะ ต้องถีบป่ะ ถีบได้ป่ะเนี่ย
ที่ได้
ฮะ
ที่ได้
ถีบได้อยากเล่นน้ำแล้วหรือว่าไง อยากเล่นน้ำแล้ว
ที่เลยอยากจะปลา
อยากจับปลา โอเคครับนี่มาดูนะครับนี่มีปลาขึ้น ค่อนข้างที่เยอะนะครับ น้ำน้ำใกล้จะแห้งแล้วนะครับ ก็ยุบไปค่อนข้างที่จะเยอะนี่เรามาดูนะว่ายุบไปประมาณไหน นี่คือมีครับมีเม็ดปีนะครับ น่าจะเป็นปลานะครับ เม็ดขึ้นเยอะเลยครับ ก็ตอนนี้ปลา น่าน่าจะมีน่าจะมีตัวนะครับ เนี่ยครับ เม็ดขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะ เรา ปล่อย รอดูก่อนนะครับว่า เป็นประมาณไหน นะครับ เนื้อคนรอกองเชียร์ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันครับที่จะรอน้ำแห้งรอที่จะจับปลาครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาตัวใหญ่เปล่าเลยนะครับ เราต้องคอย ติดตามครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปลาตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอรอชมกันต่อไปนะครับ